สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของ สมเด็จพญารามเจ้า หรือสมเด็จพระรามาราชาธิราช เป็นพระมหากษัตริย์ไทยลำดับที่ 5 แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์อู่ทอง ข้อมูลเบื้องต้น พระนาม สมเด็จพระยารามเจ้า หรือสมเด็จพระรามาราชาธิราช ราชวงศ์ ราชวงศ์อู่ทอง เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้ พระราชบิดา สมเด็จพระราเมศวร รัชกาล ครองราชย์ระหว่างพ.ศ. 1938 ถึงพ.ศ. 1952 รวมระยะเวลาประมาณ 14 ปี ลำดับที่ พระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 5 แห่งอาณาจักรอยุธยา การขึ้นครองราชย์ สมเด็จพระยารามเจ้า เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระราชบิดา คือสมเด็จพระราเมศวร ในปีพ.ศ. 1938 เหตุการณ์สำคัญในรัชกาล ความขัดแย้งกับเจ้านายราชวงศ์สุพรรณภูมิ ในรัชกาลของพระองค์ ได้เกิดความขัดแย้งกับพระญาติจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ คือพระอินทราชา ซึ่งต่อมาคือ สมเด็จพระอินทราชาธิราชที่หนึ่ง การรัฐประหารพ.ศ. 1952 ในปีพ.ศ. 1952 สมเด็จพระรามาราชาธิราช ทรงถูกพระอินทราชา ผู้ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรี หรือมีอีกชื่อว่าเจ้านาค โค่นล้มราชบัลลังก์ด้วยการรัฐประหาร การสิ้นสุดรัชกาล หลังจากถูกรัฐประหารโดยพระอินทราชาแล้ว ตำแหน่งกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา จึงเปลี่ยนไปสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมิ โดยมีพระอินทราชาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับต่อไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์อู่ทอง ที่ปกครองอยุธยามาตั้งแต่สถาปนากรุงศรีอยุธยา 1. ความสำคัญในราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามาราชาธิราช ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งอาณาจักรอยุธยา และทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์สุดท้ายที่สืบเชื้อสายโดยตรงจากราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งก่อตั้งโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง พระราชบิดา สมเด็จพระราเมศวร ช่วงราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์อู่ทอง ปกครองอยุธยาเป็นเวลา2ช่วงคือ ช่วงแรก พ.ศ. 1890 ถึง 1913 และช่วงที่2 พ.ศ. 1931 ถึง 1952 การสิ้นสุดรัชกาลของพระองค์ในปีพ.ศ. 1952 ถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจของราชวงศ์อู่ทองอย่างสมบูรณ์ 2. เหตุการณ์นำไปสู่การสิ้นสุดราชการ การสิ้นสุดราชการของสมเด็จพระรามาราชาธิราช ไม่ได้เกิดจากการสวรรคต แต่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองภายใน ระหว่างสองราชวงศ์ใหญ่ที่ปกครองอยุธยาในยุคแรก คือราชวงศ์อู่ทองของพระองค์ และราชวงศ์สุพรรณภูมิ ความขัดแย้งกับขุนนาง ตามพงศาวดารบางฉบับระบุว่า ในช่วงปลายราชการของสมเด็จพระรามาราชาธิราช ทรงมีข้อพิพาทกับขุนนางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือ เจ้าพระยามหาเสนาบดี การหนีไปเข้ากับฝ่ายสุพรรณภูมิ เจ้าพระยามหาเสนาบดี ได้หนีไปเข้ากับพระอินทราชา ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรี และเป็นพระญาติในราชวงศ์สุพรรณภูมิ คือเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงัว การรัฐประหารพ.ศ. 1952 เจ้าพระยามหาเสนาบดี ได้ร่วมกับพระอินทราชา ยกกำลังเข้ายึดกรุงศรีอยุธยา และโค่นล้มราชบัลลังก์ของสมเด็จพระรามาราชาธิราช ผลลัพธ์ เมื่อยึดอำนาจได้แล้ว กลุ่มขุนนางได้ทูลเชิญ พระอินทราชาขึ้นครองราชสมบัติ เป็นสมเด็จพระอินทราชาธิราชที่หนึ่งกษัตริย์รัชกาลที่ 6 และถือเป็นการเริ่มต้นของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ที่กลับมามีอำนาจปกครองอยุธยาอีกครั้ง 3. ชะตากรรมหลังการถูกโค่นอำนาจ หลังจากถูกโค่นราชบัลลังก์แล้ว ชะตากรรมของสมเด็จพระรามาราชาธิราชมีความแตกต่างกันตามหลักฐาน ตามพระราชพงศาวดารฉบับพระจักรพรรดิพงศ์จาด ระบุว่าสมเด็จพระอินทราชา ทรงพระเมตตา ไม่ได้ประหารชีวิตสมเด็จพระยารามเจ้า แต่ได้โปรดให้ไปครองเมืองปทาคูจามแทน การเปลี่ยนแผ่นดินครั้งนี้จึงเป็นจุดสิ้นสุดของสาราชวงศ์อู่ทอง ที่ปกครองอยุธยา และเป็นการกลับมาของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์อยุธยาตอนต้น
บริบทความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์ รัชสมัยของสมเด็จพระรามาราชาธิราช เป็นช่วงที่ความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์อู่ทอง หรือสายของพระเจ้าอู่ทอง หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่งและราชวงศ์สุพรรณภูมิ หรือสายของขุนหลวงพะงั่ว หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ราชวงศ์สลับกันครองอำนาจ อยุธยาในช่วงแรก พศ 1893 ถึง 1952 มีการสลับกันขึ้นครองราชย์ระหว่างสองราชวงศ์นี้ถึงสองรอบ คือ อู่ทอง สุพรรณภูมิ อู่ทองอีกครั้ง สมเด็จพระรามาราชาธิราช ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 ซึ่งเป็นการครองราชย์ครั้งที่สองของราชวงศ์อู่ทอง ความมั่นคงที่เปราะบาง การสลับอำนาจนี้บ่งชี้ว่าอำนาจในการปกครองกรุงศรีอยุธยาไม่ได้อยู่ที่สายใดสายหนึ่งอย่างมั่นคงทำให้เกิดการชิงอำนาจครั้งสำคัญในปลายรัชกาลของพระองค์ จุดชนวนรัฐประหารจากหลักฐาน รายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับรัชสมัยของพระองค์ คือสาเหตุของการสิ้นสุดราชสมบัติ ซึ่งมีการบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต นับเป็นพงศาวดารที่เก่าแก่และมีความน่าเชื่อถือสูง ความพิโรธกับเสนาบดี ในปีพ.ศ. 1952 ศักราช 771 ปีเถาะ มีการระบุว่าสมเด็จพระยารามาเจ้าพิโรธ หรือโกรธ เจ้าเสนาบดี จนถึงกับมีรับสั่งให้จับกุม การแปรพัก เจ้าเสนาบดีหนีรอดไปได้ และได้ไปตั้งตัวอยู่ที่ปถาคูจาม สันนิษฐานว่าอยู่บริเวณทิศตะวันออกของเกาะเมืองอยุธยา การเชิญชวนโค่นอำนาจ เจ้าเสนาบดีได้กราบทูลเชิญสมเด็จพระอินทราชา ผู้ครองเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นเชื้อสายราชวงศ์สุพรรณภูมิ ให้ยกทัพเข้ายึดกรุงศรีอยุธยา โดยให้สัญญาว่าจะยึดกรุงถวาย การเสียอำนาจ เมื่อพระอินทราชาเสด็จยกทัพมา เจ้าเสนาบดีก็เปิดทางให้ยึดอำนาจได้สำเร็จ แล้วทูลเชิญพระอินทราชาขึ้นครองราชย์แทน ชะตากรรมของสมเด็จพระยารามาเจ้าทาง หลังจากการรัฐประหาร ตามพงศาวดาร สมเด็จพระอินทราชาไม่ได้ทรงปลงพระชนมาชีพ แต่โปรดให้สมเด็จพระยารามาเจ้า เสด็จไปครองเมืองปทาคูจาม ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญในอดีต บางแหล่งเรียกว่าปทาคูจาม หรือปากคูจาม การสิ้นสุดราชวงศ์อู่ทอง การเปลี่ยนแผ่นดินครั้งนี้ทำให้ราชวงศ์อู่ทองสิ้นสุดลง และอำนาจการปกครองทั้งหมดกลับไปสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมิอย่างถาวรนับแต่นั้นเป็นต้นมา การวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับรัฐประหารพ.ศ. 1952 การรัฐประหารที่โค่นล้มราชวงศ์อู่ทองในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์อยุธยาตอนต้น และเป็นบทสรุปความขัดแย้งสองราชวงศ์ 1. ความขัดแย้งกับเจ้าเสนาบดี สาเหตุคือ พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนิตระบุเพียงว่าสมเด็จพระยารามาเจ้าพิโรธหรือโกรธเจ้าเสนาบดี จนถึงกับมีรับสั่งให้จับกุม แต่ไม่ระบุสาเหตุแห่งความโกรธนั้นอย่างชัดเจน การตีความ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเจ้าเสนาบดีอาจเป็นขุนนางคนสำคัญที่เอนเอียงไปทางราชวงศ์สุพรรณภูมิอยู่ก่อนแล้ว หรือเป็นผู้ที่มีอำนาจมากเกินจนกษัตริย์ราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งมีอำนาจไม่มั่นคง ต้องหาทางจำกัดอำนาจ เมื่อเจ้าเสนาบดีหนีราชไปได้ จึงใช้โอกาสนี้เป็นตัวเร่งให้เกิดการโค่นล้มราชบัลลังก์ทันที 2. บทบาทของปถาคูจาม หรือขุมกำลังซ่อนเร้น สถานที่หลบหนี เจ้าเสนาบดีไม่ได้หนีไปที่อื่น แต่ไปรวมกำลังอยู่ที่ฟากปถาคูจาม หรือปัจจุบันเป็นบริเวณคลองตะเคียน นอกเกาะเมืองอยุธยา ทางทิศใต้ ความสำคัญของปถาคูจาม บริเวณนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวจาม และชาวมุสลิมกลุ่มอื่น ๆ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าปถาคูจามเป็นหลักแหล่งของขุมกำลังกลุ่มสุพรรณภูมิ หรือสยาม ในขณะที่ใจกลางเกาะเมืองเป็นที่มั่นของกลุ่มอโยธยา หรืออู่ทอง การที่เจ้าเสนาบดีหนีไปที่นั่น และสามารถรวบรวมกำลังได้ทันที ยืนยันว่ากลุ่มอำนาจของราชวงศ์สุพรรณภูมิ มีความพร้อมและแข็งแกร่งอยู่แล้วภายนอกพระนคร 3. สรุปผลทางการเมือง การรัฐประหารครั้งนี้จึงไม่ใช่การยึดอำนาจฉับพลัน แต่เป็นการประสานงานระหว่างขุนนางผู้ไม่พอใจในราชสำนัก คือเจ้าเสนาบดี กับเจ้านายที่มีความชอบธรรมทางสายเลือด คือสมเด็จพระอินทราชา ซึ่งเป็นตัวแทนของราชวงศ์สุพรรณภูมิทำให้ราชวงศ์อู่ทองสิ้นสุดลงอย่างถาวร และเกิดความมั่นคงทางการเมืองมากขึ้น ภายใต้ราชวงศ์สุพรรณภูมิต่อไป เมืองปทาคูจามที่ประทับหลังสิ้นราช ตามบันทึกที่ว่าสมเด็จพระอินทราชาทรงให้สมเด็จพระรามาราชาธิราชไปครองเมืองปทาคูจาม หรือปากคูจาม ความหมายแฝง การอนุญาตให้ไปครองเมืองนี้ แม้จะดูเป็นการลดบทบาท แต่ก็อาจตีความได้ว่า เป็นการให้ความเมตตาแก่พระญาติ ตามพงศาวดารบางฉบับ ระบุว่าพระอินทราชาเป็นพระเจ้าลุงของสมเด็จพระรามาราชาธิราช หรืออาจเป็นการส่งไปอยู่ในที่ที่ถูกควบคุมโดยเครือข่ายของราชวงศ์สุพรรณภูมิเอง เพราะปถาคูจามเป็นฐานอำนาจของสุพรรณภูมิ การที่พระองค์สามารถครองเมืองต่อไปได้โดยไม่ถูกปลงพระชนมาชีพ ถือเป็นชะตากรรมที่แตกต่างจากกษัตริย์ที่ถูกโค่นล้มบางพระองค์ในยุคต่อมาของอยุธยา
ในสมัยสมเด็จพระรามราชาธิราช พ.ศ. 1938 ถึง 1952 รัชสมัยของพระองค์ถือเป็นช่วงที่อยุธยาพยายามรักษาอำนาจในภูมิภาคไว้ท่ามกลางการแข่งขันกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อเสถียรภาพภายใน 1. ความสัมพันธ์กับอาณาจักรสุโขทัย หัวเมืองเหนือ ในช่วงเวลานี้สุโขทัยได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอยุธยาในฐานะเมืองประเทศราชตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่วแล้ว บริบท แม้จะตกเป็นประเทศราช แต่ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับหัวเมืองเหนือก็ยังคงตึงเครียด และมีการต่อต้านอำนาจจากอยุธยาอยู่บ้าง การครองราชย์ 14 ปีของสมเด็จพระรามราชาธิราช จึงต้องใช้ความพยายามในการควบคุมและรวมอำนาจของหัวเมืองเหนืออย่างต่อเนื่อง ความสำคัญ การที่เชื้อสายราชวงศ์สุพรรณภูมิ เช่น เจ้านครอินทร์ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหัวเมืองเหนือ หรือสุโขทัยผ่านสายเลือดราชวงศ์พระร่วง ซึ่งมีกำลังอำนาจเพิ่มขึ้น ย่อมเป็นภัยคุกคามต่อสมเด็จพระรามราชาธิราชที่เป็นสายราชวงศ์อู่ทองโดยตรง 2. ความสัมพันธ์กับอาณาจักรกัมพูชา เขมร ก่อนหน้านี้ในรัชกาลสมเด็จพระราเมศวร พระราชบิดาของสมเด็จพระรามราชาธิราช อยุธยาได้ยกทัพไปตีกัมพูชา และสามารถยึดเมืองนครธมได้ทำให้กัมพูชาอ่อนแอลงมาก ในช่วงพ.ศ. 1938 ถึง 1952 สันนิษฐานว่าอำนาจของอยุธยาเหนือเขมรยังคงแข็งแกร่งจากการรบในรัชกาลก่อนหน้า แต่ก็ต้องมีการควบคุมเพื่อป้องกันการแข็งเมือง เชื่อมโยงกับปทาคูจาม กลุ่มชาวจาม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในบริเวณปทาคูจาม เขาก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นฐานอยู่ในกัมพูชา หรือจามปา การใช้กลุ่มจามเป็นกองกำลัง และเป็นฐานอำนาจในอยุธยา จึงเชื่อมโยงกับมิติความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากัมพูชาในสมัยนั้นด้วย สรุปมรดกทางประวัติศาสตร์ รัชสมัยของสมเด็จพระรามราชาธิราช มีความสำคัญในฐานะจุดสุดท้ายของวัฏจักรการชิงอำนาจในยุคอยุธยาตอนต้น การสิ้นสุดราชวงศ์เป็นการสิ้นสุดราชวงศ์อู่ทองอย่างสมบูรณ์ และทำให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ภายใต้สมเด็จพระอินทราชาธิราชที่หนึ่งหรือเจ้านครอินทร์ขึ้นมามีอำนาจปกครองอยุธยาอย่างมั่นคงในรัชกาลถัดมา